ครับผมวันนี้ผมมารับเรื่องแล้วก็มาช่วยเหลือชาวบ้านเกี่ยวกับการ เสนอเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่บ่เป็นธรรมกับชาวบ้านในหมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 3 สิ่งสำคัญที่สุดคือชาวบ้านของหมู่ที่ 6 เนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมประสบปัญหามาเมินละแต่ทีนี้ก็คือว่าในโครงการที่เราเสนอไปเพื่อที่จะขอความสนับสนุนจากท่านนายกหรือท่านผู้บริหารนะครับเพื่อที่จะลงมาติดตามและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในโครงการในปี 64 และ 65 ก็บ่ได้รับการอนุมัตินะครับส่วนโครงการของหมู่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านร่มเย็นเรื่องศาลาอเนกประสงค์นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันผ่านกระบวนการในการเห็นชอบมาหมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับสุดท้าย ท่านก็บอกว่าแรกเริ่มเดิมทีท่านก็บอกว่ามันมีงบประมาณแต่ตอนนี้พอมีงบประมาณท่านก็เอางบประมาณของการที่จะสร้างศาลาจำนวน3.3 ล้านไปทำอย่างอื่นที่บ่ได้ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมหรือเห็นชอบจากประชาชนครับ
แล้วได้สตางค์มาหมดเราไปเปลี่ยนอย่างอื่นนะเจ้าใครเคยหู้ว่าเจ้าจะว่าเจ้าจะอู้ดีละ มันยอมอย่างสักอย่างนายกนี่มาท่าเนอะเจ้า
เป็นจะได้เจ้าบ้านตึงไม่ยอมนะเจ้าตึงจะเอาศาลาจนได้เจ้า
เจ้า
เพราะว่าทำแผนประชาคมไปหมดแล้วยกมือไปแล้ว ยกมือไปเพื่ออย่างเจ้าขอความยุติธรรมตัวเงินภาษีของหมู่เฮาแล้วเจ้าจะย่าจะได้ต่อเจ้าต่อไป
เขาขออย่างกับเมื่อสักอย่างตัดงบเขาออกหมด ยอมเลยเจ้า
ขอความยุติธรรมเลยเจ้าไปไหนก็ไปเจ้า
เอางบเจ้าเขาตั้งเบิกเรียบร้อยแล้ว3 ล้านฝ่ายเอางบของเจ้าเขาจะเอาไปเนี่ยอย่างอื่นหมดจะมือเจ้าเขาอย่างได้อย่างสักอย่าง
ไปทำหมู่เก้าหมดฝนมาใจตกจึงวันน้ำมาใจท่วมจึงวันแล้วเจ้านี่ศาลาเพิ่นเข้ามาเมินแล้วจะโยกเงินเพิ่น3
มาถูกเจ้า
ล้านฝ่ายไปที่อื่นอ่ะมันยุติธรรมกับเจ้า
เขามูเจ้ามันจะกับมูสามมูอื่นก็โดนเหมือนกันเจ้า
กับเจ้าบ้านเนี่ย
กับเจ้าบ้านนี่เนอะ
หมู่เฮาไม่ยอมนะเจ้าจะได้กระตึงไม่ยอม
เขาไม่ยอมเจ้า
เจ้า
แม่นวลแม่นวลมาทางไหนแม่นวลมาทางนี้
ไม่ได้เซ็นคนเดียวนะคะตั้ง100 กว่าคนนะคะเปิ้นไม่ยอมเปิ้นจะเอาศาลาจนได้
เอายื่นให้ท่านรองประธานเรื่องสำคัญของพี่น้องประชาชนที่มาเรียกร้องเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้า
เพราะว่าผมเขาในฐานะที่เป็นตัวแทนของสภาเขาก็จะไปดันต่อเนาะว่าวันพรุ่งนี้เขาจะดำเนินการอย่างไรต่อเพราะว่ามันเป็นการแปรยติเนาะแปรเอาโครงการของศาลาหมู่ 3เนี่ยไปทำแหม15โครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอา สิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องหมู่ 3เนี่ยเอาไปอู้ในสภานะครับ
เจ้าอันนี้เปิ้นมาตอบเลยว่าจะฮื้อเมื่อใด
ของเจ้าเขาออกเลยเจ้าบอกฮื้อเลยเจ้าสรุปว่าจะมาแปลงเลยเจ้าที่แรกว่าชะลอ
จะได้กระตึงมาแปลงฮื้อ
ถ้าชะลอคุณจะต้องบอกกะว่าปีไหนปีไหนต้องอู้มากะ อันนี้มันมีสักปีของเราเลยอ่ะ
ทำแน่ๆครับอีก100 ปีข้างหน้า
แล้วอย่างนี้เราเจ้าเขาจะ
จะได้กระตึงมายอมนะเจ้า
เลือกนายกมาเพื่ออย่างอ่ะ
จะไปถึงที่สุดนะเจ้า
เลือกมาเพื่อทำลายน้ำใจเขากะเขาเอาเขายอมเนี่ย
เดี๋ยวท่านลอง